สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับค่ะเข้าสู่การรีวิวรถจากทางศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ค่ะ วันนี้อยู่กับเกตโตโต้ค่ะ เหมือนอย่างเช่นเคยเลย และเดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ มาชมกับนี่เลยเจ้า TOYOTA HILUX REVO 2.8G Double Cab PRERUNNER รถปี 2018 มาพร้อมกับสีเทาเข้มบอกเลยว่าสีนี้หายากมากๆทุกคนคะดังนั้นใครที่ชื่นชอบกับสีนี้อยู่แล้วนะคะ อย่ารอช้าค่ะ รีบจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะชมด้านหน้าค่ะ ตัวกระจังด้านหน้าเป็นกรอบโครเมียมตัดกับสีดำเมทัลลิกค่ะ มาพร้อมกับช่องลมด้านล่างสีดำ ไฟหน้าเป็นตัวโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daylight LED แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ มาดูกันต่อนะคะ ตัวล้อที่ได้เป็นล้อแม็กจากทาง Toyota ขนาด 17 นิ้ว ยางนี่คือสภาพยังดูใหม่อยู่เลยนะคะ สามารถใช้งานขับขี่ได้แบบสบายๆค่ะ กระจกมองข้างเป็นตัวโครเมียมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่จับประตูก็เป็นตัวโครเมียม และเป็นตัว smart keyless ด้วยสามารถที่จะล็อกหรือว่าปลดล็อกตรงที่จับประตูได้เลย double cab ก็จะเป็นรูปแบบ 4 ประตู ได้ความกว้างภายในตัวรถนะคะ ที่สำคัญยังขึ้นลงสะดวกสบายมาพร้อมกับบันไดด้านข้างสีดำค่ะ มาดูกันต่อด้านท้ายนะคะ ตัวกระจกก็จะเป็นระบบไล่ฝ้าด้านหลังมีไฟเบรกรุ่นที่ 3 ที่จะเป็นตัวโครเมียมมีกล้องมองหลังให้ด้วย และแม็กไลเนอร์จากทาง Toyota สภาพถือได้ว่ายังสวยและพร้อมใช้งานนะคะ และเนี่ยคือรอบๆตัวรถ เดี๋ยวเราไปดูกับด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ และนี่คือด้านในตัวรถค่ะ ด้านในเป็นโทนสีดำสภาพสวยเลยนะคะ แล้วก็มีการตกแต่งเป็นแบบว่าวัสดุสีเงินกับตัวโครเมียมเพิ่มความหรูหรามากยิ่งขึ้นค่ะเบาะที่ได้เป็นเบาะหนังสีดำทรงใหญ่นั่งสบายมากๆ สภาพสมบูรณ์ แล้วก็ฝั่งทางด้านคนขับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าพวงมาลัยก็จะเป็นตัว multifunction ปรับ volume ปรับโหมดได้มีตัว cruise control ค่ะ ซ้ายมือก็จะเป็นเครื่องเล่นมีเดียหน้าจอ touch screen มีตัวแผนที่ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขยับลงมาตัวแอร์เป็นระบบดิจิตอลค่ะ มีช่องเสียบไฟ power outlet 12 โวลต์มี AUX USB มีในเรื่องของการทรงตัว Auto Start Stop นะคะ ที่วางของที่วางแก้วได้เป็นเกียร์ออโต้6 สปีดมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ Eco Mode และ Power Mode ตรงกลางก็จะเป็นช่องใส่ของอเนกประสงค์มาพร้อมกับช่องเสียบไฟ 100 วัตต์ค่ะ ตัวนี้ได้แอร์แบ็กรอบคันนะคะ แล้วก็ลำโพง 6 ตำแหน่งด้วยกัน ด้านหลังพื้นที่กว้างขวางกับรูปแบบ 4 ประตูนั่งสบายๆเลย ตรงกลางเนี่ยถ้าไม่มีคนนั่งดึงมาเป็นที่วางแขนเป็นที่วางแก้วได้ มีแอร์โซนด้านหลังให้พร้อมได้ความเย็นทั่วถึงอย่างแน่นอนค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ 2,800 ซีซี ให้กำลัง 177 แรงม้าแรงบิดจะอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรค่ะ ใครสนใจที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ 679,000 บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ตอนนี้เรามีกับโปรโมชั่นมีแคมเปญสุดพิเศษด้วย มีดอกเบี้ยพิเศษ เลือกการผ่อนได้ยาวนาน 84 เดือน แล้วก็มีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นานถึง 2 ปี มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศค่ะ ดังนั้นใครสนใจติดต่อมาได้เลยกับหมายเลขโทรศัพท์ 083-777-7747 และ 083-777-7757 หรือว่าจะเป็นเพจศูนย์รถยนต์มือ2โตโต้คาร์ YouTube โตโต้คาร์ Channel ค่ะนอกจากนี้มีไลน์ TikTok Instagram เว็บไซต์นะคะ หรือสามารถเข้ามาชมตัวรถจริงได้เลยที่ศูนย์รถยนต์มือ2โตโต้คาร์ของเรา อยู่บนถนนกาญจนาภิเษกอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสมาคมชาวปักษ์ใต้ และอยู่ติดกับเนติบัณฑิตค่ะ ซึ่งเปิดให้บริการทุกวันนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ไม่ควรพลาดเนาะสำหรับใครที่กำลังมองหากับรถกระบะรถใช้งานขนของ ประกอบอาชีพหรือนำไปใช้เป็นเพื่อนคู่ใจในเรื่องของการเดินทางต่างๆ ก็ตอบโจทย์เป็นรถที่สันก็ได้กับรูปแบบ 4 ประตูมาพร้อมกับความกว้างภายในตัวรถเรียกได้ว่าสามารถใช้งานได้หลากหลายเลย ยังไงก็ฝากไปด้วยแล้วเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ